ให้ดูกุ้งเขาใกล้ๆเนี่ยราดกับน้ำปลาร้านัวๆลงไปเถอะ
ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวพี่น้องสามตัวคือเต็มจานอ่ะดู
อู้
หอยนางรมเป่งๆแบบนี้นะฮะไปฮะแม่
เดี๋ยวให้ดูความเปื่อยของขาหมูที่นี่นะเธอฉันจะเล่นมายากลให้ดู
ทำไม
ฟืบนี่
โอ้ย
นี่ โอ้
กระดูกหลุดเลยไปดูความเปื่อยกันใกล้ๆเนี่ยโอ้โหดูความฉ่ำดิแม่
มาแล้ว ความอลังการของกุ้งซอสลาวาของเขานี่โอ้โหเธอดู
คราวนี้ เป็นกุ้งอะไรกุ้งกล้ามกรามนะอ๋อข้างล่างเขาเป็นไข่เธอ
กุ้งก้ามกราม ใช่อู้เธอ
อุ้ย ไข่แตกไข่ลาวาเหรอ
ใช่เป็นไข่ลาวาโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ย
เอ้ ยดูดูดู
อุ้ย
ดึงดิดึงดิ วันนี้พาสองสาวมากินข้าวบรรยากาศริมน้ำแบบนี้นะฮะที่พัทยาดูโอ้ใส่ชุดคู่ด้วย <laughs> จะบอกว่าที่นี่เขามีสวนกระต่ายด้วยเนาะเธอเนาะ
ใช่เขาเป็นสวนกระต่ายที่แบบใหญ่ที่สุดในพัทยาแหละเปป้าเขาชอบมาก enjoy มาก
เปป้าสวัสดีค่ะพี่ๆกับลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะลูกโอ้โหใส่ชุดคู่ด้วยโอ้โหเปป้าป้ามีข่าวจะบอก หม่ามีมีน้องให้หนูแล้วนะ
ไม่ใช่นี่มาเป็นตัวอ้วน
เอาเหรอ <laughs> หนูจะกินข้าวไหมลูกกินข้าว
กินค่ะ
<laughs> เดี๋ยวป้าหิวป้ากินพี่กระต่ายไปเลยนะ
ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ค่ะ
<laughs> ร้านที่เรามาวันนี้นะฮะจะชื่อ LOFTBIT PARK นะครับเขาจะอยู่ที่เส้นถนนเลียบทางรถไฟก่อนถึงพัทยาเหนือครับทุกคนอยู่ในซอยสุขสมบูรณ์7นะฮะจะมีสวนกระต่ายมีพี่เป็ดมีพี่นกนี่นั่งเลี้ยงปลาอะไรแบบนี้นะฮะนั่งกินข้าวคืออยู่ริมน้ำเลย
เอาจริงคือชอบบรรยากาศร้านเขามากมาเป็นครอบครัวแบบเราคือดีเลยแต่ตอนเนี้ยหิวข้าวแล้วไปหิวยังเนี้ย
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วโอเคไปสั่งข้าวกัน
ไปลูกไปบ่ายพี่กระต่ายก่อน
ไปสั่งข้าวกัน <laughs> บายบาย มาแล้วจ้ะแม่รับหน่อย อุ้ยขาหมูที่นี่จานโคตรใหญ่ <laughs> มาที่นี่คือต้องกินขาหมูเนาะ
ใช่เขาจะเป็น feel แบบขาหมูตุ๋นยาจีนนะมาฉ่ำๆเปื่อยๆนุ่มๆแบบนี้เลย
นี่เราสั่งมาทั้งขาแบบนี้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวกินให้ดูอีกอย่างมาแล้วฮะนี่ ปลาช่อนสองสหายทุกคนมาเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ปลาช่อนตัวใหญ่คือหากินยากนะเธอเนาะ
ใช่และอันเนี้ยฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นแบบลุยสวนกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นปลาสามรสมาแบบนี้
น่ากินมากตัวเบลเลอร์เลย <laughs> มาเป็นถาดอ่ะ <laughs> นี่อีกอย่างหนึ่งเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นกุ้งไข่ลาวาก็คือเป็น feel เหมือนกุ้งซอสมะขามแล้วเขาก็โรยไข่กุ้งมาอีก
โอ้โหดูความอลัง โอ้พี่มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้กุ้งตัวใหญ่มากแม่ดึงชีสให้ดูหน่อยนี่ป้าสั่งหน้าชีสเยอะๆมาให้หนูดูดูดู ดึงดิดึงดิ <laughs> อันนี้จะเป็นตำถาดทะเลเนาะ ตำถาดจริงๆมาทั้งทะเลมีปูมีกุ้งมีหอยนางรมมีหมึกโอ้โห มี <laughs> ทุกอย่างจ้ะแม่
คือยกทะเลมาเลยจ้ะจานนี้
อันนี้ผมสั่งมาอีกอย่างฮะเป็นต้มโค้งปลาคังนะฮะนี่หากินยากนะปลาคังอ่ะเวลาไปการนี่คือต้องสั่งเมนูนี้เลยเนาะแล้วดูข้าวเขาเสิร์ฟมันน่ารักมากดูเขาจะเป็นกระต่ายเนาะ
ใช
ลอบบิด่ปาร์กไงอ่ะคนละจานกับลูกอ่ะแม่ให้
อ่ะกระต่ายไหมคะเอาข้าวกระต่ายด้วยค่ะ
ข้าวกระต่ายด้วย <laughs> กินข้าวกับพิซซ่า
อันนี้เขาขอคลุกไปเลยนะเธอนี่เขามีทั้งหอยนางรมมาให้แบบนี้จ้าแล้วเดี๋ยว
ตำถาดเนาะ
ดูปลาหมึกเธอ
โอ้โห
หู
<laughs> นี่เธอจะคุกยังไงก่อนวะล่ะ
เนี่ยความปลาร้า
มีกุ้งเนาะ
ใช่
เขามีปูมาให้นี่4 ตัวเธอจะกินให้หมดนะ
เขารู้แล้วเขาว่าเราต้องค่อยๆกินเพราะว่าถ้าคลุกทั้งหมดทีเดียวไม่ได้
ไม่ไหวแล้ว <laughs> จี๊ดครับนี่หอยนางรมเป่งๆแบบนี้นะฮะไปฮะแม่ <laughs> ดก
เนี่ยตามด้วยนี้ต่อ
โอ้โห <laughs> ปลาหมึกนึกว่าท่อนซุงอะเอา
มา
<laughs> ชิ้นมาโคตรใหญ่เลยอะแต่ละอย่าง ตำถาดทะเลแม่
ให้ดูกุ้งเขาใกล้ๆเนี่ยราดกับน้ำปลาร้านัวๆลงไปเถอะ
ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวพี่น้องสามตัวคือเต็มจานอะดู
โอ้ เธอดูล้นจานจ้า
ไปฮะ จวด กุ้งอะไรกุ้งขาวเหรอไม่รู้อะกุ้งอะไรกินหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่เธอ เขาลวกแบบสุกๆเด้งๆกำลังดีนะ
เนาะกรุบๆเนาะกินกับเส้นมะกอเผ็ดๆนี่ดู
โอ้โหเลยตักขึ้นมามีแต่พริกจ้าแม่
พริกเปอะ <laughs> ไปแม่จวดๆนี่สั่งเผ็ดได้เผ็ดอะร้านเนี้ยไป
ไป
ตำถาดเนาะ โคตรแซ่บอิ่มเอม
แซ่บ
กินคำใหญ่เหมือนมะหมี่เลยเดี๋ยวนี้เขากินคำใหญ่เหมือนแม่เลยนะทุกวันเนี้ย
ใช่วันนี้หนูกินอะไรไหนบอกพี่ๆหน่อยสิ
อันนี้คืออะไรลูก
ซื้อบอล
ชีสบอล
เห็นบอลค่ะ
<laughs> เต็มปากเลย
เดี๋ยวให้ดูความเปื่อยของขาหมูที่นี่นะเธอฉันจะเล่นมายากลให้ดู
ทำไม
ฟืบนี่
โอ้ย
นี่ โอ้
กระดูกหลุดเลย
มาแล้วจ้ะกระดูกมาแล้วหนึ่งจ้ะเธอดูกระดูกทุกส่วนก็คือหลุดออกหมดแล้วโหมาแบบเปื่อยๆแบบนี้เลย
เขาตุ๋นมาอย่างดีอ่ะเธอยกไปเลยยกไปทั้งขาเลยให้ดูความเปื่อยกันใกล้ๆนี่โอ้โหดูความฉ่ำดิแม่
ใช่
คราวนี้เขาเป็นตุ๋นยาจีนนะเธอเนาะ
ใช่แบบคอลลาเจนเน้นๆเลย
กลิ่นมาหอมๆไปให้ดูความฉ่ำความวาวเนี่ย หนังเนาะดึงๆไปฮะแม่ จวดๆคำใหญ่ๆบอกเลย
เนาะ
แค่แบบละลายหายไปเลยอ่ะมองตรง
ใช่นุ่มละลายมากนี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงเนื้อเขา
ข้างในเป็นเนื้อยังจุ้ยยังฉ่ำอยู่เนาะ
โอ้ยเธอดูดิหั่นนิดเดียวหลุดออกมาหมดแล้ว
ไม่ได้หั่นเธอแค่เอามีดกดอ่ะก็
แค่สะกิดเบาๆอ่ะ
หลุดเลย
นี่กินพร้อมกันทั้งเนื้อทั้งหนังแบบนี้เลยคือจะบอกว่าสูตรของที่เนี่ยเขาไม่ได้กินกับน้ำจิ้มด้วยนะคือเขาปรุงรสมาแล้วเนาะมันจะออกแบบเผ็ดหอมหวานเลย
ใช่ ใช่ แล้วโคตรนุ่มอ่ะอันนี้ชื่อเมนูขาหมูล็อบบิดนะทุกคนใครอยากตามมาลองนะอันนี้คือเป็น signature ของทางร้านเขาเลยนะจริงๆนะ
ใช่แล้วจะบอกว่านี่เห็นใบโหระพาไหมคืออยู่ในน้ำอ่ะมันหอมมากเธอ
หนูกินพิซซ่าแบบนั้นนะลูก โอ้เสียงกรอบมาก หนูชอบไหมกินหนูกินให้หมดถาดนี้เลยนะโอเคไหม กินไม่ไป โอ้ย
โอ้
แรงจัดแรงจัดแรงเยอะ
ความอลังการของกุ้งซอสลาวาของเขานี่โอ้โหเธอดู
เป็นกุ้งอะไรกุ้งกำกามเนาะ
กุ้งก้ามกรามใช
เขามีอะไรข้างใต้ด้วยเธอเดี๋ยวค่อยดู
่ ดู
<laughs> เอากุ้งก่อนเอากุ้งก่อน
ขอกินกุ้งก่อนปะ
ตัวใหญ่ๆ ซอสมะขามเนาะแม่
เธอดีงาม่มากอุ้ยเนื้อมันปิดแต่จะบีบให้ดูมันซะหน่อย
ฉำๆ อากาศเลยแม่ เลอะหมดละเลอะทุกคลิปจริงๆ <laughs> แม่หนูเลอะทุกคลิปจริงๆนะลูก
ตรงนี้
หนูก็เลอะเหมือนกันเลอะทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
อ๋อข้างล่างเขาเป็นไข่เธอ
ใช่อู้เธอ
อุ้ย ไข่แตกไข่ลาวาเหรอ
ใช่เป็นไข่ลาวาโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ย
แล้วข้างล่างเหมือนเป็นรังนกอะเนาะ
ใช่เขาทำเหมือนรังนกเลยเธอดู
แล้วราดซอสมะขามไปอะนะเธอเนาะนี่ให้ดูค่วามฉ่ำโอ้ดูแม่จ๋ากินทั้งใบแบบนี้เลย
ความลาวา ใช
พี่ว่าอารมณ์เหมือนไข่ลูกเขยแน่เลยเพราะเขามีน้ำซอสด้วยเนี่ยซอสมะขามอ่ะเนาะ
อืม มันซอสออกแบบเปรี้ยวๆหวานๆ
เออเต็มปากเลย <laughs> แม่กินไข่ลูกเดียวใบหนึ่งเลยลูก <laughs> กินแบบแม่ไหมเอาแบบแม่ไหมเอาไหมไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ด้วยความกุ้งเขามาตัวใหญ่อะเธอกินกับซอสมะขามนะพอกัดเข้าไปคือมันเต็มคำมาก
เออนี่ดูเนื้อดิเป่งๆนะปูดๆเนาะ
มา
กินเต้าหู โอ้โหต้มโคล้ง
<chuckles> เป็นไง
ใช่แซ่บแซ่บอีหลีดู เนื้อปลานี้เป็นเนื้อปลาคังนะอย่างที่ผมบอกนะ
ใช
เป็นเนื้อป่ลาคังนะกินเปล่าๆกันเลย หนุบ เวลาไปเมืองกาญนะ
ต้องสั่งอ่ะเมนูเนี้ย
เออ
เป็นของหากินยาก
ข้าวร้านไหนก็เจออ่ะแต่ที่พัทยาหายากอยู่นะปลาคังอ่ะเนาะ
ใช่เนี่ยดู
เนี่ยครับ กินน้ำต้มโคล้ง
สดร้อนๆคือโล่งมาก
อร่อยเฮ้ยอร่อย
อันนี้คือของโปรดฉันเลยเป็นแกงคั่วมหาสมุทรนะ
เออดูหมึกเออทั้งหมึกทั้งหอยนะแม่ไปฮะ หนวดหมึกเขาใส่ชิ้นใหญ่อะเขาใส่อะไรมานะก็ไม่รู้นี่กุ้งมั้งมีปูด้วยปูนี่ไง
อืม เฮ้ยมีเนื้อปูด้วยเนี่ยแล้วน้ำแกงคั่วคือข้นมาก
เออ เป็นกล้ามปูอ่อนเนาะ
ใช่
กล้ามอ่อนปู เลยจะเป็นหอยไอเนี่ยหอยอะไรนะหอยแครงเอ้ยไม่ใช่หอยอะไรนะหอยแมลงภู่
ชอบมาก หอยแมลงภู่เขามีทั้งแบบแกะเปลือกแล้วก็ไม่แกะเปลือกมาด้วยนี่
โอ้โหดูความข้นนี่ <laughs> ข้นครัก
แล้วข้างล่างก็คือกุ้งซ่อนอยู่เต็มเลยจ้ะ
เออนี่ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะแม่ป้าอันนี้ก็อร่อยนะลูกนี่อันนี้เป็นปอเปี๊ยะลูกเป็นสูตรของร้านเขาเอาไหมลองไหม
แต่อยากกินแต่ชิบอน
อ๋อเนื้อกินเชียวอ่ะแม่ลองชิมไปดู
อ๋องั้นแม่กินเองเขาบอกว่าเป็นปอเปี๊ยะสูตรคุณยายเลยนะใครมาต้องสั่ง
เออเอาลองดู ไส้คุณยายทำเองเขาว่า
ข้างในมันจะเป็นไส้หมูสับอะไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าอะเธอนี่
เห็นนี่ไงปิ้นออกมาเลยเออแบบเนี้ยไปฮะ จวด โอ้ยเสียงคุกกรอบแล้วหมูข้างในแลแน่นเนาะเธอเนาะ
หืม ใช่เอาจริงเขาว่ากินเป็นของกินเล่นอะโอเคเลยอะ
อันนี้กินจริงแล้วล่ะ <laughs> ไปป้าสั่งมาให้หนูดูหมามีแย่งกินหมดเลย
เพื่อแบ่งกันนะ
<laughs> หนูกินให้อ้วนๆเลยนะโอเคไหม <laughs> กินให้อ้วนๆเลยนะโอเคไหม
<laughs> กินให้อ้วนเท่าพ่อกับแม่เลยนะโอเคไหม
ไม่เอา โอเคไหมแบ่งป้าไปอ้วนบ้างโอเค
ขอปลาช่อนลุยสวนบ้างจ้าเขาเหงาแล้วมาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้า
<laughs> เออโอ้โหดู
โอ้โห
เนื้อปลาช่อนทั้งนั้นเลยแม่เนื้อใหญ่ๆเนาะเขาหั่นมาให้แล้วนี่
เธอ ใช่เขาหั่นมาเป็นชิ้นพอดีคำแล้วดูเครื่องเขาดิ <coughs>
เอออย่างแน่น <laughs> เป็นปลาช่อนมาตัวใหญ่ๆเนาะเป็นปลาช่อนนานะนี่พี่เขาบอกนะเมื่อกี้เนี่ยเนาะ
หากินยาก
อีกฝั่งหนึ่งนี่เขาจะทำเป็นแบบสามรสเนาะให้ดู นี่
นี่
ผัดใส่สับปะรดใส่นู่นใส่นี่เนาะ
ใช่ใครที่ชอบกินแบบนี้นะแบบไม่เผ็ดมากอะเนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานอย่างเงี้ย
เป็นแบบเคลือบๆนะ ไปฮะชิ้นใหญ่
ใช่มาชิ้นใหญ่มาก
ๆดู <laughs> ชิ้นหนึ่งคือใส่ไม่หมด
อืม ค่ะอันนี้ก็จะเป็น feel แบบว่าคนที่ไม่กินเผ็ดอะต้องชอบแน่นอนมันจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานสามรสแบบที่เราบอกตอนแรกเลย
แล้วชอบที่เขาหั่นมาเป็นแบบชิ้นแบบไม่ต้องมีก้างแล้วเนาะ
ใช่
กินได้เลย
แล้วน้ำซอสคือเคลือบทั้งชิ้นแล้วอะ
ใช่ อื้อหืออื้อหืออื้อหือ <laughs> แม่หนูกินเลอะทุกคำเลยอะลูก <laughs> เหมือนหนูปะ
เหมือน
เหมือนนะ <laughs> เลอะทั้งคู่สรุปแล้ว <laughs> นี่ผมไปเช็คบิลมาให้ดูแล้วนะครับ นี่ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะคะ บนโต๊ะนะ แต่ละอย่างใครอยากรู้ตัวไหนแคปเอานะ
ร้านนี้เขาจะชื่อร้าน LOFTBIT PARK นะทุกคน เขาจะอยู่ถนนเลียบทางรถไฟพัทยาเหนือเนาะ อยู่ซอยสุขสมบูรณ์
อ่า
7 คือร้านเขาว่าเปิดแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยจะบอกว่าทางเข้ามาเขาจะแบบลึกลับนิดนึง เดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ให้ดีกว่าเนาะ เป็นร้านที่แบบเหมาะกับการพาเด็กๆมามาก
อ่า
เด็กๆ happy มากชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
<laughs> ดูหน้าดิดูหน้า <laughs>
อันนี้มันข้าวไม่กระต่ายด้วย
อ๋อเขามีกระต่ายด้วยเขา
อ๋อไม่
ดูนะคะ
ชอบแล้วจะบอกว่าด้านหลังเขาจะมีโซนของเล่นด้วยนะนี่เป็นสไลเดอร์อะไรแบบนี้นะ ห้อง VIP อะไรเขาก็มีนะ ใครอยากนั่งส่วนตัวนิดนึงอ่ะ
ชนกิ้งไม่บ่ายพี่ๆด้วย
แม่มันโดนนมพีอยู่
<laughs>